สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเหตุผลนะ ว่าทำไมเขาถึงห้ามปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษานะ คนโบราณนะจะมีคำหนึ่งเขาจะบอกว่าห้ามปลูกกล้วยเข้าพรรษา มันเป็นเพราะเหตุผลใดเขาถึงห้าม วันนี้มาฟังเหตุผลกันครับ ต้องบอกว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนเอ่อเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบฝนอ่ะตกหนักตกชุกช่วงเข้าพรรษาคนโบราณเขาเลยห้าม เพราะว่ากล้วยนะหน่อกล้วยที่เราขุดมา มันจะมีมันจะมีแผล มันก็เลยทำให้เอ่อทำให้แผลที่เราขุดมาน่ะบวกกับฝนที่มันตกหนัก มันจะเป็นเชื้อรากล้วยมันจะเป็นเชื้อราและทำให้กล้วยน่ะตุยได้หรือไม่ได้กินได้เลย นั่นเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนโบราณเขาถึงห้าม แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเอ่อกล้วยอ่ะวันที่เราปลูกอ่ะจนไปถึงวันเก็บเกี่ยวน่ะมันใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือน แล้วในระยะ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนนี้ช่วงที่มันจะได้เก็บเกี่ยวนะตรงกับหน้าแล้งพอดีทำให้กล้วยอ่ะที่ที่เราปลูกมาน่ะมันจะลีบแล้วก็มันจะไม่บางทีมันจะไม่แทงเอ่อแทงปีออกมาให้เราเลย เป็นเหตุผลหนึ่งที่คนโบราณเขาถึงห้าม บางบางทีอ่ะหนักสุดๆเลยก็ไม่ได้กิน หรือบางทีเอ่อปลูกไปแล้วก็ตุยเลยก็มีนะครับนี่บางบางสิ่งบางอย่างนะผมว่าฟังคำโบราณไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะเออแต่เกษตรกรยุคสมัยเนี้ยต้องบอกเลยว่าเออถ้าเขามีระบบการจัดการที่ดีนะมีระบบน้ำมีระบบการจัดการดูแลนะปลูกช่วงไหนก็ได้ปลูกช่วงไหนก็ได้กินนะครับผมแต่คนโบราณในยุคก่อนๆอ่ะเขาเขาไม่มีระบบการจัดการไงเขาเอ่ออาศัยฟ้ากับฝนอย่างเดียว ถ้าปลูกช่วงเอ่อหน้าฝนอ่ะเปอร์เซ็นต์รอดอ่ะก็ผมว่าก็น้อย